วันนี้ผมมีเว็บหาเงินเข้า wallet แบบง่ายๆนะครับผมนะเว็บนี้เลย 2 3 4 เกมนะครับส่วนวิธีสมัครนะครับผมให้กดเข้าสมัครสมาชิกตรงนี้และกรอก UID ที่เราต้องการนะผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เอาไว้เข้าสู่ระบบส่วนอีเมลตรงนี้ผมก็ไปใช้เป็นอีเมลจริงนะครับกับเบอร์โทรศัพท์จริงครับที่เชื่อมต่อกับ True Wallet ของเรานะครับแล้วก็ใส่รหัสตรงนี้ให้มันถูกต้องนะครับผมรู้จักเว็บนี้มาจากให้เลือกเป็น YouTube นะครับผม แล้วกดยืนยันไปเลยสำหรับวิธีการเติมเงินนะครับผมก็กดเข้าไปที่เติมเงินตรงนี้เลยหลังจากนั้นนะผมให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการสมัครครั้งแรกนะผมทำการโอนเท่านั้นนะครับผมเลือกไปที่ wallet ครับผมหลังจากนั้นให้ทำการโอนเงินไปยังเบอร์ wallet เบอร์นี้นะครับผมจากนั้นนำเลขอ้างอิงที่เราได้มากรอกตรงนี้หลังจากนั้นให้เลือกหัวข้อถุงเงินนะครับผมแล้วก็กดเติมเงินไปเลยครับ วิธีการเล่นเกมนะครับผมก็กดไปที่เริ่มเกมตรงนี้เลยครับผมผมจะเลือกเป็นเกมปามีดนะครับผม ส่วนเงินเดิมพันผมก็จะเลือกเป็น 20 นะครับผมในเกมก็จะมีแอปเปิลสีแดงกับสีเหลืองนะครับผมด่านหนึ่งเขาจะให้มีดมาทั้งหมด 5 เล่มถ้าเราปามีดโดนแอปเปิลสีแดงเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 10% ส่วนสีเหลืองเราจะได้ทั้งหมด 20% นะครับเปอร์เซ็นต์ก็คือหลอดที่อยู่ด้านบนสุดของเกมถ้าเกิดครบ 100% เมื่อไหร่เราก็จะได้เงินมานะครับผมเกมแอปเปิลเป็นเกมที่เล่นง่ายมากนะผมซ้อมเล่นไม่กี่รอบก็เล่นได้ขนาดนี้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเก่งๆนะผมก็อาจจะได้เงินเยอะเงิน wallet เข้ากระเป๋าง่ายๆแบบสบายๆนะครับผมสำหรับวิธีการถอนเงินครับผมก็ง่ายๆนะผมก็มาเลือกตรงที่ถอนเงินนะครับผมแล้วก็ผมเล่นได้ 1,000 บาทผมก็จะถอนทั้งหมด 1,000 บาทนะครับผมส่วนเงินก็จะโอนไปยังเบอร์หมายเลขที่เราสมัครไปครั้งแรกนะครับผมย้ำว่าเราต้องใช้เบอร์ wallet ของเราจริงๆนะครับหลังจากนั้นก็กดทำรายการไปเลยนะครับผมเงินก็จะโอนเข้าไปยังเบอร์ wallet ของเรานะครับตอนแรกผมมีเงินอยู่ทั้งหมด83 บาทนะครับผมตอนนี้ผมก็มีอยู่ทั้งหมด 1,083 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ข้างล่างนะครับผมทำอะไร
มีอะไร
ทำอะไรครับ
นั่งเล่นไปนอนละ
เอ้า ทำไมนอนเร็ว
อะไร
ทำไมนอนเร็ว
ก็ดู80แล้วอะ
เล่นอีกไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่น
อะไรพรุ่งนี้จะได้เหรอตาแรกอ่ะ
เอ้าก็ตัวบอกกลัวมันลบเนาะ ไม่ว่า ไปไหน ว้าเป็นยัง เดี๋ยววันนี้ วันนี้ ไป โห ไม่เป็นไร หนีไปไหน นั่งลง ตัวพูดหน่อย ว้า
หน่อย
มันคนละหน่อย <laughs> เป็นไร กลัวแรงลบเหรอเดี๋ยวเขาไม่ให้ลบเนี่ย เขาจะตั้งใจเล่นละเขาจะตั้งใจเล่นละ
ต่อแหละ
โอ้ มาโอ้เอา
ตายหลุด กูแยกไร
ตัวให้กำลังใจเขาหน่อยสิ
เปล่าตาย
เฮ้ย
เฮ้ยสิบวกก่อน
ไม่เขาจะเล่นให้มันบวกเกมนี้ <laughs> เฮ้ย มันจะไปไหนฟาร์มตรงนี้ก่อน
ก็ฟาร์มอยู่นี่ไง
ตัวจะบินไปทำไม
ก็บินมาฝั่งเนี้ยทำไม
บินไปโคราช
ใครอยู่โคราช
ไม่มี
ใครอยู่โคราช
ไม่มีเขาร้องเพลง
โอ้
อะไรเขาแค่ร้องเพลงเฉยๆแล้วตามไปต่อที่เชียงราย
อยากไปอยู่
ไปทำไม
เด็กๆเยอะ
นะพอทีตัวพูดดู
โอ้ เหมือนกันนะวะ
อย่าง เขาไม่ให้ตัวลบหรอกเกมเนี้ย เขาจะแบกตัวเอง
บัว
อะไร
นี่
อะไร
อะไรล่ะ
ต้องเป็นอะไร ตัวเป็นแฟนเขาแล้ว
อุ๊ยมีตัวมามีตัวมา
อ๋อมีคน ตัวมันบินมาตัวมันบินมาโคราช
มันอยู่ไหนอะ
อยู่เขากำลังไล่ฆ่ามันอยู่
ตรงไหน
หัวแตกโอ้โหเม็ดเดียวแตกครับ ตัวอีกตัวนึงโอ้เขาโอ้ตาล่าเหรอเนี่ย จริงจัง ก็ยัง
ขอ
เอาเลยเขาไม่มีปืน <laughs> ต้องคอยเหรอตัว
เอา AW ปะ
เอาก็ได้
ไก่
นี่ตัว เขาจะไกลแต่เขาก็แบกตัวได้นะใช่ไหม
ข
อ๋อตัวไม่ให้กำลังใจเขาเลยอ่ะเขาอุตส่าห์เมื่อกี้เขาใช้คาตานะฟันมันทีเดียวตาย
ำเหรอ
เขาโดดนี่เขาโดดฟันหัวมันเมื่อกี้
โล
โอ้อยาก
อุ๊ยเก่งจังเลย
แบบตัวชมแบบโคตรโคตรน่าภูมิใจเลยตัว <laughs> ตัวแบบชมแบบจากใจหน่อยดิ
อีเก่งจังเลยอ่ะ
<laughs> ไปแหละไปตัว อะไรตัว
วิบังกับระเบิดเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอพักเบรกแป๊บหนึ่งนะ
ตัว อะไรนะ
ไปนี้แป๊บ
อ๋อตัวจะหลุดอีกแหละดู
เข้าห้องน้ำแป๊บ
ครับ
ห่วย
วิ่งมาโคราช แล้วตามไปต่อที่เชียงราย ตอนนี้ เป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าเธอไม่สบาย เธอบอกโอเคมาก ตัวมันโล่งเกิน ทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวคนมาเห็น เสียงใครเดิน ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมใช่ไหม ระหว่างรอแฟนมา เราก็ นั่งเฝ้าตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจบ่ายเว้ยกับระเบิดอยู่ข้างล่างตกใจเห็นสีแดง เฮ้ยคน ใช่คนไหม ใช่คนไหมใช่คนหรือเปล่า ใช่คนไหมใช่คนหรือเปล่า ตัว ฮึบฮึบ ฮึบ ผมเข้ามาไม่ได้ ตัวเร็วๆเดี๋ยวคนมา
ตัวเปิดไหม ตัวเปิดไหม ว้าฮัลโหล เอ้า ตัวเปิดไหมเร็ว
โอ้ยเน็ตปิงเน็ตปิง
ตัวกระเป๋าสามกับเขาตัวกระเป๋าสาม ตัวครับ ตัว เอาไม่พูด ฮ่า
อาย
ทำไมตัวกระตุกจังเลย
อายไม่กระตุกอ่ะเดี๋ยวปิดไมค์เป็นช่วงๆแล้วกัน
เอาทำไมต้องปิดไมค์ช่วงๆ
มันกระตุกอ่ะ
ไม่ให้ปิดเขาจะฟังเสียงตัว
เสียงอะไรเสียงอ้า
<laughs> ใจเย็นด้วย
มีเกาะสองนะอัพเกาะ
เขาอยากได้กล่องอัพอะ
เอามาเอามาไก่
ตัวเปิดไมค์คุยกับเขาหน่อย ตัว เปิดไมค์คุยกับเขาหน่อย
ว่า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 
ตัวครับ โอ้ยตัวเลสโซน อยากคุยกับตัวแต่มันก็ต้องกระตุกเลยเนี่ย ตัว ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัวครับ
กระตุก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 กระตักกระตุกกระตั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 ก
ตัว ฟังเขาก่อน ฟังเขาก่อน มานี่ตัว รักเขาไหม ตัวรักเขาไหม ตัวมาโซกหำเขาเห็นอย่าง <laughs> ห่วย ตัวเอามานี่เร็ว เขาถามเนี่ยรักเขาไหม รักเขาไหมครับ ตัวรักเขาไหม
ค่ะ
โอ้ยตัวเลโซนอุ้ย อุ้ยพร้อมกันตัวเลโซน <laughs> เลโซนมาขาดจังหวะความหักได้ยังไงเนี่ย ตัว อุ้ยไอวอให้เขาเหรอ
จะมาดีดไอ้งูยา
ครับตัวขอระเบิดได้ไหม ขอระเบิดลูกหนึ่งนะ เขาดูคนให้ ตัวมีกรอบอะไร ไอตัวว้าไป
สามสามสามหก
ตัวว้าไปว้ามาตัวโปป่ะนี่
แม่
เขาบอก GM ดิ ตัวทำไมเขารักตัว
ไม่รู้
ทำไมเขาโคตรรักเลยวะ ทำไมเขาโคตรรักตัวเลย ตัวมาโซคามเขา โอ้ย ดิ ทำไมเรายังไม่เจอใครเลย แล้วว่าเราก็ไม่ได้แคมนะ ใช่ไหม ไอตัวโป ตัวเล่นโปแน่เลย ใช่ไหมเขาบอก GM แท้ๆละของแต่งกับเขาอย่างเยอะเลย เนี่ย ของแต่งกับเขาอะ เวล3เวล4อะมีอย่างเยอะเลย
เมื่อไหร่จะมาแต่ง เมื่อไหร่จะมาแต่ง
โอ้ทำไมมันไม่มีอะไรเลย ตัวทำไมตัวเน็ตกระตุกอย่างเลย เขาอยากคุยด้วย
หรอ
ตัวคุยกับเขาหน่อย
ปอมปอม
ตัวจะเพิ่งใจเย็น ตัวไม่เย็นเลยตัว มาเขาตั้งใจเรียนละมึงโผล่มาดิ โผล่มาสิ
อย่าดาวนะลิง
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
เจ็บไหม
เจ็บไปทั้งหัวใจ
วงอยู่กับมันด้วยอ่ะเอ้าเดี๋ยวก็แตก
ไม่เป็นไรเขามีระเบิดเขามีระเบิด เรามาดูมารอบนี้เราชาร์จเลยไหม ตัวใจเย็นนะ ดาวหนึ่งตัวชาร์จเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ในโรงงานก็มี
เจ็บมากตัว ดาวหนึ่งตัว อุ้ยตัว
ไม่เห็นอ่ะมันวิ่งอ่ะ
โอ้เขายิงไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เราไม่ลบ <laughs> อ๋อตัวเป็นไรอีกเขาก็ไม่ลบนี่ ก็ไม่ลบไงตัว ตัวครับ
กี่ทุ่มแล้วอ่ะ
พอใจยังครับไม่ลบแล้ว
คิด
เอาไม่ลบแล้วไงก็ตัวบอกไม่อยากลบ เอาไปไหนบอกเขาก่อน
ไปอาบน้ำนอน
ตัวก่อนตัวจะไป รักเขาไหมครับ
นิดหน่อย
อ๋อ รัก
ไม่ได้รักเขา
รักผมไม่ได้รักเขาแล้วรัก รัก
เนี่ย
รักนะครับ
ให้มันจริง